วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ขอให้รางวัลตัวเองด้วยของอร่อยอร่อยฟินฟินสักชิ้นสองชิ้นเถิดนะ ใครอยากกินเหมือน KruRoh บ้างคะ เป็นบราวนี่นะคะ อร่อยฟินฟินแน่นอนเลยนะคะ โกโก้แท้เข้มข้นนำเข้าจากมาเลเซียเลย ดูสีสิทุกคน เดี๋ยว KruRoh จะแกะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ บราวนี่ KruRoh นะคะ โกโก้เต็มเต็มโกโก้เข้มเข้มโกโก้ฟินฟินนะคะ KruRoh อยากให้ขนมทุกอย่างในโลกนี้เป็นรสช็อกโกแลตให้หมดเลย เพราะว่าเวลากินช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้แล้ว มันอร่อยดีมีความสุขนะคะ ทุกคนดูสิ จะซูมถึงโครโมโซมบราวนี่แล้วเนี่ย น่ากินมากเลยใช่ไหมคะ สั่งได้นะคะ ชิ้นแบบนี้ตอนนี้มีโปรอยู่ สิบแถมหนึ่งนะคะ เพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองได้ไปถึง สิบเอ็ด ชิ้นเลย ไม่รอแล้ว ขอกินก่อนนะคะ